สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับช่องโอสุนีเคย วันนี้ครับโอมารีวิวกินมาม่า Squid Ink นะครับทุกคน อันนี้เป็นมาม่าโอเคนะ มาม่า Squid Ink นะครับทุกคนมาดูกัน คืออันนี้เป็นมาม่าเรียกว่าไงอ่ะ คือมันใกล้ถึง Squid Game ภาค2อะไรอ่ะเขาเลยทำมาม่า Squid Ink ขึ้นมานี่ครับ โอ้ เส้นสีดำ เราลองชิมดูนะเป็นไง มันก็จะแบบ เผ็ดมาก่อนแล้วก็ มัน เส้นเนี่ยมันจะเสียดำเพราะว่า Squid Game เนี่ยมันคือเกมหมึก อันนี้ก็คือมันเรียกว่าไงซอสหมึกดำ ไปหาหลายเซเว่นมากเลย หาบางเซเว่นก็หมดเกลี้ยงเลย บางเซเว่นก็เหลือน้อยมากนี่แบบ หายากมากของนี้นะทุกคน รวมๆแล้วอร่อยมากเลยครับ บ๊ายบายทุกคนเลยที่แล้วของพี่นะครับ บ๊ายบาย